วิธีเช็ดตาหลังผ่าตัดตา อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ หนึ่ง ไม้พันสำลีปราศจากเชื้อโรคจำนวนเจ็ดก้าน สอง แก้วยา ก่อนใช้ต้มในน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อโรคนาน สิบ นาที สาม ที่ครอบตา ทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่แล้วเช็ดให้แห้ง สี่ น้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอร์มอลซาไลน์ ที่ฆ่าเชื้อแล้ว ห้า พลาสเตอร์ หก กรรไกร วิธีปฏิบัติ หนึ่ง ทำความสะอาดใบหน้า โดยใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดบริเวณใบหน้า ยกเว้นบริเวณตาข้างที่ผ่าตัด สอง ล้างมือให้สะอาด สาม เตรียมอุปกรณ์โดยฉีกถุงไม้พันสำลี นำไม้พันสำลีจำนวนเจ็ดก้าน ใส่แก้วที่เตรียมไว้ เทน้ำเกลือใส่ลงไปพอหมาด สี่ ไม้พันสำลีอันที่หนึ่ง ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้ไม้พันสำลี เช็ดบริเวณเปลือกตาด้านบน โดยเช็ดจากบริเวณหัวตาไปหางตา เช็ดขึ้นไปจนถึงหน้าผาก ห้า ไม้พันสำลีอันที่สอง ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้ไม้พันสำลี เช็ดบริเวณเปลือกตาด้านล่าง โดยเช็ดจากบริเวณหัวตา ไปหางตา เช็ดลงมาจนถึงคาง หก ไม้พันสำลีอันที่สาม ใช้ไม้พันสำลี เช็ดจากบริเวณสันจมูก โดยเช็ดจากหว่างคิ้วลงมาถึงจมูกอีกด้านหนึ่ง เจ็ด ไม้พันสำลีอันที่สี่ ให้ผู้ป่วยลืมตา เช็ดเปลือกตาบนด้านใน โดยใช้นิ้วหัวแม่มือด้านที่ไม่ถนัด ดึงหนังตาบนให้ตึง ไปกดที่กระดูกเหนือคิ้ว ให้ผู้ป่วยเหลือบตามองลงล่าง ใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือ เช็ดเปลือกตาด้านบน โดยเช็ดบริเวณโคนขนตาจากหัวตาไปหางตา โดยเช็ดครั้งเดียวแล้วทิ้ง หากไม่สะอาด ใช้ไม้พันสำลีก้านใหม่ เช็ดซ้ำรอยเดิมได้ แปด ไม้พันสำลีอันที่ห้า ให้ผู้ป่วยลืมตา เช็ดเปลือกตาด้านล่าง โดยใช้นิ้วหัวแม่มือด้านที่ไม่ถนัด ดึงหนังตาล่างให้ตึง ไปกดที่กระดูกโหนกแก้ม ให้ผู้ป่วยเหลือบตาขึ้นบน ใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือ เช็ดเปลือกตาด้านใน บริเวณโคนขนตา จากหัวตาไปหางตา ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เก้า ไม้พันสำลีอันที่หก ใช้ไม้พันสำลี เช็ดจากบริเวณหัวตา ลงมาบริเวณสันจมูก ครั้งเดียวแล้วทิ้ง สิบ ไม้พันสำลีอันที่เจ็ด ใช้ไม้พันสำลี เช็ดบริเวณที่มือสัมผัสเปลือกตาผู้ป่วย ด้านบน หนึ่งครั้ง พลิกอีกด้านของไม้พันสำลี เช็ดเปลือกตาด้านล่าง หนึ่งครั้ง วิธีการใช้ยาหยอดตา หนึ่ง นอนหรือนั่งแหงนหน้าขึ้น ดึงหนังตาล่างลงมา และเหลือบตาขึ้นด้านบน จากนั้นบีบยาหยอดตาลงในแอ่งตาด้านล่างหนึ่งหยด แล้วปล่อยมือจากการดึงหนังตา สอง ซับยาส่วนเกินที่ไหลลงมา สาม การใช้ยาหยอดตาตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ควรรอเวลาในการหยอดให้ห่างกันประมาณ ห้าถึงสิบ นาที วิธีการใช้ยาป้ายตา หนึ่ง ดึงหนังตาล่างลง เหลือบตาขึ้นด้านบน แล้วบีบยาลงในแอ่งตา โดยใช้เนื้อยาประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สอง หลับตาประมาณ สอง นาที สาม ถ้าต้องหยอดยาร่วมกับยาป้ายตา ควรใช้ยาหยอดตาก่อน แล้วเว้นระยะห่างประมาณ ห้า นาที จึงใช้ยาป้ายตา สิบเอ็ด นำที่ครอบตาที่ทำความสะอาดแล้ว ครอบตาโดยให้ด้านตรงอยู่ทางสันจมูก ด้านโค้งอยู่บริเวณหางตา ปิดพลาสเตอร์ให้แน่น ป้องกันการเลื่อนหลุด